มาแล้วครับทุกคนแต้มแรกครับ มาแล้วปลานิล มีตัวนะครับหมายนี้ ครับมาอีกแต้มหนึ่ง โอ้ตัวนี้คางแดงเลยครับ อืม สวยเลยครับ คน โอ้ใส่ฝ่ามือมาแล้ว นี่ ครับสวัสดีครับสวัสดีนะนะสวัสดี เพื่อนๆน้องๆที่มีใจรักในการตกปลานิลสายคลองนะครับผม ขณะนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเช้ากับสี่สิบห้านาที แมวมาถึงหมายเนี่ยกำลังผสมเหยื่อ ปั้นเหยื่อใส่ตะกร้อนะครับ กำลังจะไปตีเบ็ดชุดแรกกันเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับว่า หมายของสามวันนี้หมายใหม่นะครับแล้วแมวมา เพิ่งมาครั้งแรกตรงเนี้ยเห็นมันมี แนวกอไผ่เดี๋ยวเราแมวจะถ่ายบริเวณหมายให้ดู นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้าแมวด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าวันนี้จะมีผลงาน ปลานิลมาฝากทุกคนหรือเปล่านะครับ แล้วเหยื่อที่ใช้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นเหยื่อ นายศแล้วก็ตะกร้อจิ๋วนายศนะครับผมแล้วก็มีตะกร้อวิ่งแซมมาสองคัน ลองดูนะฮะ ก็วันนี้น้ำ ค่อนข้าง ใสไม่ไม่ไม่ขุ่นมากนะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยไหลนะยัง ทรงๆตัวอยู่เดี๋ยวมาดูว่าจะมีแต้มหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันครับผมเดี๋ยวไปตีเบ็ดกันเลย โอ้วันนี้ขาเจ็บนะครับเดินกระเพกกระเพกเนี่ย วันนี้ขาเจ็บครับเดินกระเพกหน่อยนะ ก็ตีเหยื่อชุดแรกครับเดี๋ยวไปลองดูว่าจะมีตัวกินหรือเปล่าสภาพหมายนะครับฝั่งตรงข้ามจะเป็นแนวกอไผ่นะครับผม น้าแมวก็เลยตีไป แถวแถวเนี่ยที่สูบน้ำแล้วก็แนวกอไผ่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะมี ปลามาแอบอยู่ไหมอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวมามาติดตามดูในคลิปกันละกันนะครับ เป็นแนวกอไผ่ ติดถนนนะครับวันนี้เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับผมทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะฮะติดถนนเลยนะครับนี่นี่หมาย เอาละครับทุกคน สายย่อนแล้วแต่ขาน้าแมวเจ็บเดินไม่ค่อยจะไหว โอ้ยขาเจ็บด้วย เดินกระเพกกระเพกครับมาแล้วครับแต้มแรก กระมังใหญ่ครับ
ระบบก็ออกไปก็ยังควันก็ยังกลุ่มอยู่นะฮะเพราะว่าควันเนี่ยมันจะฟุ้ง เราก็ทราบกันดีเมื่อไฟมันหมดจริงแต่ควันไฟยังอยู่ นะควันมันยังอยู่จนมอดไปนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะฮะขอความร่วมมือ อย่างสุดใจ ส่วนของ ในส่วนที่ ที่อาศัยมีผู้อาศัยที่บ้านเรือนและอย่างน้อยมีหนึ่ง
มาแล้วครับทุกคนแต้มแรกครับ
เดือนเนี่ย
มาแล้วปลานิล
จะพบอันตราย
มีตัวนะครับหมายนี้
ก็ขอแจ้งให้หกสิบหกหมู่ทั้งหมดนะฮะเราก็จะเต็มที่ นะส่วนจริงๆของเรานะครับ เราจะไม่ได้เป็นความเพื่อบ่อนะแต่เราก็เป็นความเพื่อบ่อ และปีนี้นะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า จะต้องขึ้นมาเป็นถ้วยทองให้ได้ นะฮะ พูดคุยกับนักกีฬาฝึกซ้อมกันเต็มที่
ได้ไหม เพิ่งได้ตัวหนึ่งครับนะ
นะสำหรับ
โอ้ยขาก็เจ็บ
ส่วนเยาวชนนะเยาวชนของเรานะครับของเราตัวจะเล็กแต่เราไม่มีอ่า
ไม่ใหญ่ครับสี่นิ้ว
อ่าทีมหมายความว่าชายล้วนหรือหญิงล้วนมีเยาวชนนะครับเพราะไม่พอ เราก็ใช้ผสมกัน นะระหว่างทีมหญิงระหว่าง
แต้มครับแต้มสวยเลยครับตัวนี้ นี่ อีกแต้มครับผมสวยๆโอ้ยกินแล้ว โอ้ยขาก็ไม่ดี อีกครับมาอีกแต้มหนึ่ง โอ้ปลาสร้อยนกเขาครับตัวเบ้อเร่อเลย นี่ เปลี่ยนครับแต้มนี้ โอ้ตัวนี้คางแดงเลยครับ อืม สวยเลยครับ ทุกคน โอ้ใส่ฝ่ามือมาแล้วนี่ จอด ดูเก็บครับดูเก็บ แต้มครับทุกคน ตัวสวยนะหมายนี้ ไหนแต้มครับ โอ้ยขาก็ไม่ดีเดินกระโดกกระเดกนะครับผม สวยครับ เทียนครับไซส์สวยๆ ถึงขณะนี้นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงตรงนะครับ ปลาก็เริ่มกินห่างๆแล้วพอสายมาเริ่มกินห่างไม่เหมือนตอนเช้าตอนเช้ายังมี กินถี่ๆอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเหยื่อเหยื่อเหลือประมาณเนี้ย เดี๋ยวถ้าหมดแล้วแมวก็จะกลับแล้วครับเพราะว่าเจ็บขานะครับเดินไม่ค่อยสะดวก เวลาปลากินอ่ะวิ่งไปเดินไปวัดไม่ทันนะครับมันก็หลุดหมด แต่วันนี้ก็ยังพอมี มีแต้มมีตัวสวยๆอยู่ ก็เหมือนว่าน้าแมวมาเช็คหมายให้นะครับวันนี้หมายจุดเนี้ย อ่าเพื่อนๆคอยติดตามแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ ในคอมเมนต์ของ YouTube อ่ะ ก็เพื่อนๆก็มากันได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นอีกสักชั่วโมงนึงแล้วกันตอนนี้ก็เที่ยงตรงเดี๋ยวบ่ายโมงก็น่าจะกลับแล้วแหละเหยื่อใกล้หมดแล้ว โอเคไปเดี๋ยวไป ชมคลิปกันต่อครับ ครับแต้มสวยๆมาอีกแต้มหนึ่งฮะ นินครับแต่ตัวน้อยเดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้ ครับตอนนี้กำลังเก็บของนะครับหันมาเห็นนี่ ขยะโคตรเยอะเลยครับ เดี๋ยว รอบนี้ผมจะเก็บเอาไปทิ้งให้นะครับผม นี่หนึ่งถุงใหญ่เลยนะครับ นี่ของผมผมเอามาผมเอากลับนะครับเนี่ยเนี่ยของนานาตกกันไม่เก็บนะครับรอบนี้ผมเก็บให้นะ ไป อันนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงสิบเก้านาทีเดี๋ยว ตอนนี้เคลียร์หมายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันหน่อยวันนี้ตก เหยื่อไปหนึ่งถุงนะครับเหยื่อนายศนะครับ ก็ ขาขาน้าแมวเจ็บนะครับก็เลยเดินกระเพก ก็เริ่มเริ่มระบมอ่ะก็เลยเดี๋ยว ตกแค่นี้พอมาเช็คหมายว่ามีปลานิลตัวสวยๆนะหมายนี้นะ ไปไปดูผลงานกันครับ นี่ครับ อืม ไปสวยๆครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับ น้าแมวก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวต้อง กลับไปทำปลาแล้วก็ต้องไปเลือกตั้งนะครับวันนี้มีเลือกตั้งอบตนะครับอบตพยอม ก็เดี๋ยวต้องเสียสิทธิ์เนาะต้องไปใช้สิทธิ์ ไปครับผมแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ